โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้ไม่ได้ไปปักเบ็ดนะครับก็ วันนี้มาลุยส่งก้อนเห็ดให้ลูกค้าเนาะ อันนี้จะไปส่ง กองบินนะ ภายในจังหวัดพิษณุโลกนี่นะกองบิน46ก็อีกชุดนี้400ก้อนนะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะเพื่อนๆก็ หากินเนาะ เป็นปักเบ็ดมั่งหากินตามภาษาวิถีคนบ้านนอกเนาะก็อันนี้เป็น ก้อนที่ลูกค้าสั่งเนาะก็จะทำการส่งวันนี้แล้วก็อันนี้นะ แพ็คเรียบร้อยส่งนครสวรรค์นะ ปลายทางนะเพื่อนๆก็20ก้อน วันนี้ไม่ได้ทำนะครับเพื่อนๆเห็ดก็นึ่งแค่เตาเดียว เดี๋ยวพามาดู ก้อน นี่นะ อันเนี้ยเชื้อดีนะแต่ว่าปัญหาคือ นี่นะ หนูตัวน้อยๆมันเข้ามากัดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้เราไม่ได้ขายให้ลูกค้านะก็ เดี๋ยวเอาหาอันนี้มาแปะแล้วก็เอาเข้าโรง เราเองเนาะเก็บดอก ไม่เสียนะครับก็ แต่ว่ามันส่งลูกค้าไม่ได้เนี่ยนะนี่เห็นไหม กัดเสียหายหมดเลยประมาณ100 กว่าก้อนนะเพื่อนๆตรงนี้ ก้อนบางตาไปเลยก็ไล่ส่งตั้งแต่เมื่อวานเนาะอีกชุดนี้จะส่ง ประมาณอีกสัก 3-4 วันก็จะไล่ส่งเนาะ ชุดนี้มาเอา พรุ่งนี้ ชุดนี้เป็น ฮังการีนะฮังการี น่าจะส่งประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะส่งได้ ก็เดี๋ยวประมาณสัก บ่ายสองครึ่ง นะก็จะทำการออกเดิน ส่งก้อนลูกค้า ตัวนี้นางรมเทา ตัวนี้ จะเปิดประมาณเปิดดอกตัวนี้จะเปิดดอกประมาณวันที่20 แต่ก็ เราก็ส่งก่อนกำหนดประมาณสัก9วัน 9 วัน 10 วันประมาณเนี้ยนะเพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเชื้อเราขนไปเนี่ยมันจะกระเทือน มันจะทำให้เขาหยุดเดินวันสองวันนะ แต่ถ้าเราใส่ตะกร้าไปแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ก็อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปพักไว้ที่บ้านลูกค้า สักประมาณ10 วันนะแล้วก็ให้ลูกค้าเปิด กระดาษออกแล้วก็เอาใย ตัวนี้นะออกก็รดน้ำ ได้เลยก็หลังจากเปิดดอกแล้วก็ หลังจากเปิดดอกแล้วก็ประมาณ7 วันเนาะก็จะได้เก็บดอกเขาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวก็ ไปส่งก้อนกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะเพราะว่า เข้าไปใน ค่ายทหารนะ โอเคเดี๋ยวก็ถ่ายเป็นช่วงๆไว้แล้วกันเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับช่องใหม่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวออกเดินกันครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ออกเดินทางมาแล้วนะ ออกจากบ้านมาได้หน่อยเดียวนะก็เหมือนฝนจะตกนะ จะรอดฝนหรือเปล่านะเพื่อน เมฆมืดมาเลย โอเคครับ ก็ ยาวๆไปครับผม ไม่มีผ้าใบปิดด้วยนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเปียก ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะ เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเคครับ ขากล้องติดไม่ต้องถือไม่ต้องถือ โอเคเพื่อนก็จะถึง กองบินแล้วนะกองบิน46เดี๋ยวถ่ายไปถึงแค่หน้ากองบินแล้วก็ไปถ่ายในบ้านลูกค้าอีกทีหนึ่ง ในช่วงหน้าค่ายเขาจะมีตรวจอยู่นะ อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วเพื่อน โอเคเดี๋ยวไปถึงหน้าค่ายก่อนนะ นะวิ่งไกลไหมเนี่ย
พอสมควร
ตัดบอกว่าใส่ โอเคครับเพื่อนก็ ถึง หน้ากองบินแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปถ่ายกันอีกทีข้างในแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงไปสอบถามเขาว่า จะเข้าได้แบบไหนต้องแลกบัตรอะไรแบบไหนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับเพื่อนเพื่อน ก็โอเคเพื่อนเข้ามาในค่ายนะแต่ว่า กำลังลงไปแลกบัตรนะ แลกบัตรก่อนเข้านะครับผม ก็เดี๋ยวไปหาบ้านลูกค้าอีกทีเนาะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยว ขอตัวโทรหาลูกค้ากันแล้วกันนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยเนาะ อันนี้ลงก้อนเรียงไว้หน้าบ้านนะ400ก้อน โอเคครับมาถึงก็ ฝนตกพอดี เดี๋ยวพาไปดูโรงลูกค้านะเขาให้เข้าไปดูโรง เดี๋ยวเอาก้อน เรียงให้เสร็จก่อนเนาะแล้วไปดูโรงลูกค้ากันแต่ยังไม่มีเห็ดนะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูโรง โรงอยู่หลังบ้านนะ ฝนตก อ๋อ โรงใช้ผ้าใบนี่นะโรงเล็กๆทำง่ายๆนะ อันนี้ในโรงนะเพื่อนๆจะใส่ ต้องทำชั้นนะเนาะ อันนี้ก็เป็นก้อนที่ซื้อมารุ่นแรกนะ อันนี้เป็นอังการีเลยเหรอ อังการีนะ ก้อนสะอาด โลน เหมือนร้อนไปหน่อย โลงร้อนไปหน่อยนะ อันนี้ลูกค้าเตรียมท่อมาทำที่วางชั้น วางก้อนเนาะวางก้อน น่าจะทำแบบนี้มั้ง อันนี้ลูกค้าไม่มานะเพื่อนลงก้อนเสร็จแล้ว
ร้อนอ่ะ
โอเคลงเป็นแบบนี้เนาะง่ายๆ โอเคครับ
ด้านข้างไม่ต้องเอาอันนี้ออกนะ
เอาเลย
ส่วนมันนี่ไง
เอาใส่น้ำมันนะ
เอาออก
เอาออก นี่เป็นสแลน
เอาแต่สไลด์อย่างเดียวแล้วด้านบน
ต่ำไปหน่อยนะ
ต้องหาวิธีทำหลังคา
โอเคเพื่อนฝนตกเนาะ ไปเดี๋ยวไปรอลูกค้ากันตอนนี้ลูกค้ายังไม่มา โอเคเพื่อนก็ กลับแล้วเนาะยังไม่เจอลูกค้านะพอดีลูกค้าใช้ โอนตังให้เนาะไม่ได้เจอกัน ก็เดี๋ยวให้โทรคุยรายละเอียดกันอีกทีแล้วกันเนาะ โอเคเพื่อน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ มาส่งก็ลูกค้าก็ถ่ายให้ดูกัน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกันเนาะ โอเคครับ